วิดีโอ ย้อน ผูกจิตกันมาครับบอก
ผูกจิต
ผูกจิตกันฉ่ำ
ถูกจิตแม่ลูกกัน
แม่ลูกผูกจิต
ใครหยอกใคร
พี่แกมค่ะหยอก
พี่แกมหยอกพี่ลีโอบอก
พี่แกมหยอกทุกคน
สวัสดีค่ะ แม่มีใครยัง ไม่ซื้อตั๋วกันไหมครับกดจิมเดอร์อุ้ยปักลิงก์ไว้ให้แล้วให้แม่คลิกเข้าไปเลยคลิกเข้าไปแล้วก็ทักไปตรงข้อความได้เลยนะคะบอกว่าซื้อตั๋ว EP 3เด้อ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะทุกคน มันย้อนแสงตรงนี้ครับเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะว่าไฟมันแสงกับไฟมันเข้าข้างหลัง
รอดูนะครับว่าวันนี้ EP 5ไม่มีเจนนี่หรอคะ EP 5รอดู
รอดูนะคะ
ปลาทูน้อยตื่นยัง
ปลาทูน้อยไปสอบ
เหลือแต่ปลาทู
ปลาทูใหญ่
เหลือปลาทูใหญ่
ปลาทูสวย
เหลือแต่ปลาทูว่า
แรงมาก
เหลือแต่ปลาทูลีโอ ปลาทูน้อยไปสอบอยู่ ไม่ใช่ปลาทูเงือกสาว
Mermaid
รอในกลุ่มแล้วค่ะ ใครรอในกลุ่มเห็นยังครับว่าใครจะขึ้นเวทีบ้างวันนี้ แขกรับเชิญชานีนานุ่นหนึ่ง
อีสานผสม
อีสานผสมหนึ่ง ชานีนานุ่นสิบไปปล่อยที่เรื่องเวทีดิ
ปล่อยผัวทางเวทีค่ะ
ปล่อยหูดับตับใหม่ปล่อยมันปล่อยค่ะปล่อยเนี่ย
ปล่อยได้ใจอี
สายปล่อยกับสายปล่อยมาพอกัน
ฉันก็อยากปล่อยเป็นขึ้นนั่งเลยแต่
วีนเหรอพี่อุ้ย
ไม่ นางด่าแบบ
ด่าแบบไม่ได้แบบ
มันด่าแบบ
มีสีสันอะ
ด่าแบบเรียวๆไงแบบว่า
แม่แล้ว
เหมือนไม่ได้เฟกอ่ะ
แม่ทุกคำมันเป็นแบบคำที่แบบ มันเลิศไง
แบบคือได้จังไหนมาแบบว่า
ทำถึงจังสิแหม ฟิลนั้น
ขอบคุณค่ะ
น้องลีโอตัดผมใหม่น่ารักมาก ได้อะไรทานคะ อาหารตามสั่งครับอาหารจานด่วน เพราะว่าน้องต้องรีบไปซ้อมครับพี่ วันนี้ซ้อมทำการแสดงอยู่ที่สตูดิโอ เมืองขอนแก่น
ฮัลโหล จ้า จ้าจ้า กินข้าวอยู่
รอนะฮะแล้วเด้อนี่เดี๋ยว ซื้อตั๋วแล้วค่ะรอดึงเข้ากลุ่ม
พี่กินข้าวอยู่
รอแอดมินดึงเข้ากลุ่มเลยนะคะแม่แม่
กำลังจะออกไปใช่ไหม อืมซ้อมเด็ก
FC น้องสแตมครับอ่ะ FC น้องสแตมครับ อันพวกกำยังเรา
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ทานข้าวค่ะวันนี้ อาหารแบบ เร่งรีบ
น้องซีแกมไปสอบกลับมายังครับ
น่าจะกำลังเสร็จ
เมื่อกี้น้องว่าไง
มาแล้วค่ะ
หรือเปล่า
พี่ลีโอบอกว่ามาแล้วเพิ่งโทรคุยกันเมื่อกี้ครับ เพิ่งสอบนี่เหรอ
สอบคัดเลือกห้องค่ะ น้องขึ้นม.1 กิมวอด้ากระปุกกี่ ml คะ
อ๋อครีมกระปุกสีแดงใช่ไหมพี่ กระปุกสีแดงบอก วอด้าอ่ะ
ใช่ค่ะ สีแดง
ซื้อตั๋วแล้วจ้ารอแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูแบบนี้ วอด้า PML วอด้า วอด้าวอด้า ครีมวอด้าเขาไปไหนพี่ยัง เดี๋ยว
สวัสดีค่ะสวัสดี400
ไปดูใส่
อยู่ในนั้นมีหรือเปล่าที่โชว์อ่ะ
คนนะคะ
บอมี อยู่กับยายนกกระปุกอ่ะที่ทานให้ยายนก
เดี๋ยวหนูดูให้
แล้วก็อยู่ในตะกร้าแกแหละตะกร้าเขียวแกอยู่ไหน
ทุกคนถามละ
ศิลปินถึงไหนแล้วครับ จะเที่ยงแล้วนะครับ
มาแล้ว
มีคนเรียกแกร็บหรือยังอ่ะ
30ครับ
พี่น้ำตาลเรียกยัง
กล้องไหนกล้องไหน
กล้องหลัง อ่ะ
30 ml
อุ้ยแต่กล้องหลังสวยมากเลย
จบ
จริง
นี่ครับทุกคน
โอเคค่ะ
สั่งซื้อโรเดอร์
สั่งซื้อได้เลย
ในเพจผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านปักลิงก์ไว้อยู่ กล้องหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
ฟ้า ค่าเก็บยังไม่แพง
จังหวะมันแต่มันไกลอยู่นะ
ว่า 16 โล
อืม
เท่าไหร่
ร้อย
โอ้คน
สวัสดีค่ะ ใช้ทากลางวันหรือก่อนนอนครับครีม
ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนครับ
เนื้อครีมซึมเข้าผิวเลยไหมคะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ออสการ์
เอาเสียงกันสิเบิ่งคนคอมเมนต์
เล่นของเล่นไป
ทำไมมันไม่ขึ้นคนดูบ้างน้องแซม
ใช่ค่ะ
ฮะ
ของหนูก็ไม่ขึ้น
บ้าง แต่ขึ้นเมนอยู่ใช่ไหม
ขึ้น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ของเล่นอยู่นี่
สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ น้องๆตื่นแล้วค่ะ
โน โน
น้องๆตื่นแล้วพร้อม เพิ่มเติมพลังงานแล้ว
ยัง
ขอเติมพลังงานก่อนไปซ้อม
จะไปกินกาแฟ
ถึงแล้วค่ะ
ฮะ
ไปถึงแกมาเหรอ โอเค
จวดจวด
ไปละ
ทุกคนเนี่ย พี่บอกว่าอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมเราบอก เอาใส่เออ
มันยังไม่หมดเลยนะวันนี้ก่อน
เอาไว้นี่ก่อนได้ไหม
แล้วจะกลับมาตอนไหน
เออหรือว่าเราจะถือไปด้วย
คือว่าถือไปนั่ง
ไม่หรอก ถือไปนั่งกันเลย
ไปไป อายุมาหัวนะเพื่อนเรานะ
เร็วมาก
ใครมารับอ่ะ
จริงเหรอ
แก้มค่ะ
มาแล้ว
ใครอยู่นะแก้มาลูก
ปากก้าลูก ออกก่อนเร็วเอามาพี่ลีโอมากอดน้องก่อนไปเร็วเติมพลังงาน โอ้ยจะเป็นคือกัน เหมือนกันมาก
เพิ่มพลัง พี่ดูโอ้โห
คิดที่หอนหอม คิดที่หอนหอม
บ๊ายบายออสการ์
ทำเป็นหญิงนะทำเป็นหญิง
ไทยเป็นไทยพี่เนี่ย
ทำเป็นหญิง
หายเป็นหาย
พี่จะแตมไปทำงานแล้วพี่โอไป
ไปแล้วค่ะ
พี่ไปทำงานแล้วนะ
ทำงานแล้ว น้ำตาลก็ไปแล
เจอกันตอนเย็น
้ว
เจอกันค่ะพี่อุ้ย
จ้ะมาทางนี้
บ๊ายบายเดี๋ยวหนูไป
ขอให้อากาศไม่ร้อนนะคะลูก
โอ้โหแค่เปิดมาก็
เป็นขาอยู่ค่ะแม่
ไปพี่เลโอพี่เลโอสู้ๆเจอกัน
บ๊ายบาย
ไปแล้วครับ
ไม่ไปเอานิ้วให้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้ ไอ้ไอ้
อ๋อ
ไปแล้วครับไอ้ทุกคนไปซ้อมแล้ว เพื่อนไปซ้อมนะครับทุกคน เด็กๆไปซ้อมแล้วนะครับก็จะเหลือคอปเตอร์แล้วก็ กล้องนะ